สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำแนวทางการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับ หรือเปลี่ยน SSD นะครับ ให้กับโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ของ WD นะครับ WD Blue 500 จิก ราคาก็ประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง 2,000 น่าจะ 1,800 1,900 ได้นะครับ ถามว่ามันช่วยอะไรนะครับไอตัวนี้มันช่วย ในการอ่านเขียนนะครับ อ่านเขียนก็คือมันจะช่วย boot Windows นะครับ ให้ boot Windows เร็วขึ้นนะครับ เข้าถึงโปรแกรมได้เร็วขึ้นนะครับ แก้ปัญหาโน้ตบุ๊กช้าค้างอืดรวนแก้ได้ นะครับ หลักๆเลยคือแก้ช้านะครับ เปลี่ยนตัวนี้เข้าไปคือเห็นผลแน่นอน เห็นผลกว่าใส่ฮาร์ดดิสก์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูก่อนนะครับ ผมจะลองทดสอบเปิดคอมให้ดูก่อนว่ามันช้าถึงขั้นไหนนะครับ บูทเครื่องนี้น่าจะมีเกือบ30 วิถึง1 นาทีได้นะครับ เราลองเปิดดูนะครับ อันนี้นะครับเจ้าของเครื่องแจ้งว่าคอมช้านะครับ ผมก็เลยตอนแรกเขาจะอัพแรมนะครับ ผมแนะนำว่าให้อัพเป็น SSD มากกว่าแรมนะครับ นี่มันบูตแล้วนะมันบูตแล้วนะครับ คอมบูตแล้วอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันถึงต้องเป็น SSD มากกว่าแรมนะครับ มันมีเหตุผล บางท่านก็คือจะมุ่งไปแรมอย่างเดียวอะไรก็จะใส่แรมใส่แรมอย่างเดียวเลย ใส่แรมนะครับ มันไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะ แต่ก็ไม่ใช่ไม่เห็นผลเลยนะครับ ระหว่างใส่แรมกับใส่ SSD ลูกนี้นะผมเชียร์ SSD มากกว่าเพราะ SSD ใส่ปุ๊บมันเห็นผลมันเร็วจริง ๆ นะครับ มันช่วยบูตช่วยการเข้าถึงเข้าโปรแกรมนะครับ พวกที่ใส่แรมเยอะๆคือมันเอาไว้เล่นเกมหรือว่าประมวลผลหนักๆนะครับ ที่เปิดโปรแกรมเยอะๆแบบพวกแบบว่าทำหลายๆจอหรือว่า ใช้งานโปรแกรมที่ต้องการแรมหนักๆนะครับ เราต้องดูเป็นเคสเป็นเคสไปนะครับ อย่างเช่นเราใช้พวกWord Excel PowerPoint แต่งรูปนิดๆหน่อยๆ หรือไม่ก็อาจจะแฟลชโปรแกรมมือถือนิดๆหน่อยๆ อะไรพวกนี้นะใส่ SSD ดีกว่านะครับ ดีกว่าอัพแรมแรมนี้มันคงที่แค่4จิกนี่เหลือๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราใช้แค่ โปรแกรมที่ผมกล่าวมา พวก Word พิมพ์งานเล็กๆน้อยๆทั่วไปเลยพวกนี้นะครับ แต่การใส่ตรงนี้นะเราจะมาช่วยแก้ในเรื่องความเร็วนะครับ ให้มันบูต Windows เร็วขึ้น บูตโปรแกรมเร็วขึ้น คลิกเข้าถึงโปรแกรมก็คือมันอ่านค่ามันอ่านเขียนได้เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์ทั่วไป เดี๋ยวผมจะไปหาฮาร์ดดิสก์มาเปรียบเทียบให้ดู อ่ะ อันนี้จริงๆเนี่ยมันจริง ๆ ผมก็ จริงๆอ่ะผมจะทำคลิปแค่ว่าสอนเปลี่ยน SSD ก็ได้นะ แต่ผมอยากอธิบายให้ฟังให้เห็น ความแตกต่างนะครับ ความคุ้มค่าของเงินว่าทำไมถึงต้องเป็น SSD ถึงดีกว่าฮาร์ดดิสก์ไอ้ตัวนี้คือฮาร์ดดิสก์ที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือใส่อยู่ใน PC โน้ตบุ๊กหรือว่า คอม all in one ทั่วไปนะครับ ส่วนมากจะเป็นฮาร์ดดิสก์แต่รุ่นใหม่ๆทุกวันนี้เขาใส่ SSD กันหมดแล้วครับเพราะว่า SSD ต้นทุนมันถูกมีราคาที่ถูกทุกวันนี้นะครับ แล้วก็มันเร็ว ตัวนี้นะครับมันเป็นจานหมุน มันเป็นรูปแบบแบบหมุนสมัยเก่านะครับ สมัยเดิม นะครับ มันเป็นรูปแบบหมุนรูปแบบสมัยเก่านะครับ ส่วน SSD นะครับมันไม่ใช่แบบจานหมุนมันเป็นรูปแบบเป็นไฟฟ้านะครับเป็นแผงวงจรแน่นอนว่าการอ่านการเขียนการเข้าถึงข้อมูลนะครับมันจะเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าตัวเดิมที่เราเคยใช้มาแน่นอน แต่การที่จะเปลี่ยนSSD ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับเราก็ต้อง เห็นไหมครับมันคลิกมันก็ไม่ค่อยอยากมาเครื่องนี้ เราก็จะต้องอัพ SSD นะครับเดี๋ยว เริ่มแรกเลยผมจะลองเปิด Word เปิด Excel ให้ดูก่อนว่ามันช้าขนาดไหน เราจะทดลอง Word นะครับ เปิด Word ไปแล้วนะครับ Word ก็จะ นี่ผมคลิก Word ไปแล้วนะ ถ้านับวิได้น่าจะมี10วิไม่รู้จะขึ้นไหมนะครับผมเปิดไปแล้ว แล้ว คือเปิดขึ้นโปรแกรมสแกนไวรัสก็ยังไม่ทำงานเลยนะครับ น่าจะมี15วิได้นะครับเปิด Word โอเคจะช้าหน่อยแต่ถ้าเป็น SSD ก็ ไม่น่าเกิน3วิครับแป๊บเดียวนะครับเร็ว แต่เราต้องเลือกตัวอ่านตัวเขียนที่มันมีค่าสูงๆหน่อยนะอย่างเช่นไอ้ตัวนี้มัน read ที่560เขียนก็คือ530นะครับ อ่าน560เขียน530นะครับ ประมาณนี้ก็เร็วอยู่ อันนี้คือซีนนะครับ ลอกออก ช้าหน่อย อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการเปลี่ยนกันนะเดี๋ยวผมจะปิดคอมเลย วิธีการเปลี่ยนมันก็อาจจะ ยากสำหรับคนที่ไม่เคยแกะโน้ตบุ๊กหน่อยนะแต่ว่าดูเพื่อเป็นแนวทางได้ครับหรือจะไปจ้างร้านเขาเปลี่ยนก็ได้เพราะว่ายังไงเสียมันก็ต้องลง Windows ใหม่นะครับตัวนี้ มันจะปิดคอมช้าเปิดคอมช้านะครับ แต่ถ้าเปลี่ยน SSD เข้าไปก็เดี๋ยวรู้เรื่องเลยครับเห็นผลแน่นอน เดี๋ยวผมจะให้ดูสเปคคอมเครื่องนี้ก่อนว่ามันเป็นสเปคอะไรนะครับ จะอัพ SSD นะครับเราก็ต้องดูสเปคประกอบด้วยนะว่า โน้ตบุ๊กของเรานะครับมันรองรับตัว SATA 3 ไหมนะครับถ้ามันรองรับ การเขียนการอ่านแค่ SATA 2 นะครับตัวค่าที่ ตัวค่าอ่านค่าเขียนตัวนี้มันอาจจะ drop ลงนะครับแต่มันก็ยังเร็วเหมือนเดิมอาจจะ drop ลงแต่มันก็ยังเร็วเหมือนเดิม อย่างเช่นเครื่องนี้มันเป็น Core i5 นะครับการ์ดจอ NVIDIA 720M นะครับ GeForce 720M แล้วก็ RAM 4 GB RAM 4 GB สเปคแค่นี้เหลือๆอยู่แล้วนะครับพอใช้แน่นอน ถ้าเอามาแค่พิมพ์งานแต่งรูปส่งเมล เข้าเว็บท่องเบราว์เซอร์อะไรอย่างนี้เหลือๆนะครับ ยกเว้นว่าเปิดโคมแบบหลายๆอันอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องเพิ่มแรมหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วสเปคประมาณนี้เหลือๆ เปลี่ยนแค่ SSD ก็เร็วแล้วนะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมจะขันน็อตเลยนะครับ ขันน็อตนี้ครบทุกจุดเลยเดี๋ยวเลือก ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อยนะครับ คลิปนี้น่าจะมี 20 นาทีเลย เผื่อลง Windows ด้วยนะ ต้องลง Windows ใหม่ด้วยนะครับ ขันน็อตให้ครบทุกจุดเลย อันนี้เป็น Acer ถ้าบางเครื่องเป็น ASUS เป็น Lenovo เป็น HP ก็ต้องดูเป็นเคสๆไปนะครับ ว่ามันแกะยังไง มันซ่อมยังไงนะครับ แต่โดยรวมแล้วเราดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางการทำได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่สามารถที่จะสอนแกะโน้ตบุ๊กทุกรุ่นได้ เพราะว่าผมไม่มีตัวเครื่องนะครับ ถ้าผมมีตัวเครื่องผมก็สอนได้ทุกรุ่นนะครับ แต่นี่ อันนี้เป็น Acer บางรุ่นมันจะแต่รุ่นนี้จะแกะยากหน่อยเพราะมันต้องเปิดแผง มันต้องยกมาทั้งแผงเลย แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กบางรุ่นนะครับ มันจะเปิดแค่ช่องนี้ มันจะมีพลาสติกคลุมแค่นี้อันเดียว แล้วก็ยกขึ้นมาก็จะเจอฮาร์ดดิสก์เจอ SSD เลย มันก็จะง่ายถ้าเป็นบางรุ่น แต่ถ้าเป็นบางรุ่นเขาบังคับให้ ขันน็อตอย่างนี้เราก็ต้องขันไปนะครับ ขันน็อตครบแล้วนะครับ ผมก็จะเอาน็อตออก น็อตออก โอเคครับท่านผู้ชม <coughs> พอผมเอาน็อตออกเสร็จนะ ทีนี้เดี๋ยวให้ trick ไปอีกนิดนึง <coughs> บางคนขันน็อตเสร็จนะครับ ขันเรียบร้อยทุกจุด แต่มันยังแน่น มันยังดึงไม่ออกนะ ท่านผู้ชมให้มาดูตรงนี้ด้วย ผมก็เจอหลายเครื่องนะ เพราะทำมาหลายเครื่องทีนี้ มันจะมีตรงนี้นี่ครับ ให้เราลอกออกด้วย บางทีมันจะมีน็อต บางรุ่นนะ แต่รุ่นนี้มันไม่มี ให้เราไอตัวยางกันลื่นนะครับ มันจะอยู่4มุมของโน้ตบุ๊ก มุมนี้ มุมนี้ แล้วก็มุมบน ให้เราลอกออกเผื่อบางทีมันมีน็อต ถ้ามีน็อตให้เราขันขึ้นนะครับ มันจะได้ไม่แน่น อันนี้ผมแกะเช็คดูว่ามันมีน็อตไหม เพราะเคยเจอรุ่นหนึ่งเป็นของ HP นะครับ ตอนนั้น มันแน่นขันน็อตครบทุกจุดแล้วมันดึงไม่ขึ้น แต่รุ่นนี้ Acer ไม่มีน็อต ไม่มีน็อตนะครับ เราก็ต้องดึงดูนะ ดึงดูทุกรุ่นนั่นแหละ ผมให้แนวทางการแกะนะครับ พยายามฝึกให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปผมนะครับ ฝึกวิธีคิดนะครับ ลองนำไปใช้ดู ดูรุ่นนี้มันอาจจะเป็นแค่ Acer แต่เอาไปแกะรุ่นอื่นได้แน่นอนนะครับ ทำคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ ไม่มีน็อตแต่ต้องแกะเช็ค โอเค ทีนี้ บางเครื่องมันจะมีตรงนี้ด้วยน็อต มันจะมีวอยประกันวอยดำๆวอยทองๆวอยขาวๆแปะอยู่ ให้เราลอกดู บางทีมันมี อันนี้มีไหม อันนี้ไม่น่ามีหรอกนะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะแกะเลยนะครับ ตัวเช็คดูดีอ๋อ แล้วก็อีกตรงนึงน็อตโน้ตบุ๊กมันจะอยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงใต้แบต ตรงใต้แบตเตอรี่ให้เราแกะแบตขึ้นก่อน ตรงนี้มันจะมีน็อตใต้แบต อันนี้แบต ตอนนี้เขาถอดมาไว้รอแล้วนะครับ วิธีแกะนะครับ <coughs> แกะตามร่องเลย แกะอย่างนี้เลยนะครับ แกะก็ผมจะแกะอย่างนี้เลย ท่านผู้ชมจะเห็นไหม ผมจะค่อยๆใช้เล็บนะครับ แกะ ถ้าไม่มีเล็บก็ต้องมีตัวงัดนะครับ ต้องมีพลาสติกงัด แต่ไอตัวงัดผมไม่ได้เอามา ก็ต้องใช้เล็บนะครับ ก็จะใช้บางคนก็อาจจะใช้เป็นบัตรเครดิตแข็งๆก็ได้นะครับ มาแกะขึ้น เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้ออกก่อน ขันน็อตออกมันจะเป็นตัวยึดน็อตอยู่นะครับ ให้เราขันออก ตัว CD-ROM มันจะอยู่ตรงนี้น็อต CD-ROM ใส่เวลาใส่ก็ใส่แบบเดิมเวลา ขันเข้าก็ นี่นะครับ ออกก่อน ค่อยๆแกะนะครับ ผมก็จะไม่ถนัดมุมกล้องเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยๆแกะไป ก็ มุมนี้ท่านผู้ชมจะเห็นผมหรือเปล่า นี่ออกแล้วนะ มันออกแล้วนะ คืออุปกรณ์ในการถ่ายทำผมมันไม่ค่อยพร้อมนะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย มันเป็นงานด่วนนะครับ งานนี้ ผมไม่ได้เอาไฟเอาอะไรมา ก็ มันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ มุมถ่ายวิดีโอ ถ้าตรงไหนมันลั่นๆ แข็งๆ ก็เราอย่าเพิ่งไปงัดนะครับ เดี๋ยวมันจะแตก ให้เราเช็คน็อตก่อน เช็คน็อตทุกจุด ก่อนจะงัดขึ้น อันนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ เรามา หลังจากนะครับ เราเอาขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ เวลาเราเอาขึ้นนะครับ บางเครื่องมันจะแกะฝาครอบข้างหลังออก บางเครื่องอาจจะแกะ ตัวแป้นคีย์บอร์ดขึ้น เราต้องดูเป็นเคสๆไปนะครับ ตรงนี้ แต่ผมก็จะพูดประมาณนี้นะครับ พูดเป็นแนวทางกลางๆไป สำหรับลูกนี้มันต้องเอาคีย์บอร์ดขึ้นนะครับ ระหว่างที่เราเอาขึ้นพอมันโยกได้อย่างนี้อย่าเพิ่งกระชากนะ เพราะว่ามันจะมีแพคีย์บอร์ด แพจอ แพตัวทัชสกรีนอะไรต่างๆพ่วงมานะครับ ให้เรา ถอดมันขึ้นมาประมาณนี้ก่อนเห็นไหมครับ มันจะมีแพอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ต่างๆนานาเลย ให้เราเอาขึ้นแค่นิดๆพอ ขึ้นแค่นิดเดียว มันถอดเลยได้ไหม มันติดตัวไหนอยู่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่โยกปุ๊บอย่างนี้ อันนี้เท่าที่ผมสังเกตดูมันจะมีแพ คีย์บอร์ด แล้วก็แพทัชสกรีนนี่แหละหลักๆ ตัวด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม จะมืดๆหน่อยนะครับ แต่ตัวที่เราจะเปลี่ยนหลักๆเลยคือตัวนี้ตัวเดียว ตัว SSD ว่า Hard Disk ตัวนี้นะครับ ตัว Hard Disk จานหมุนเราจะเปลี่ยนออก ผมจะแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับ จะถอดแพรหรือไม่ถอดดี ไม่ต้องถอดดีกว่านะครับ เพราะถอดแพรแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ยาวเกิน มันก็ไม่ยาวหรอก จริงๆมันถอดได้นะครับ ว่าอย่างนี้อย่างนี้ ผมจะถอดแค่แพรนี้แพรเดียว อย่างนี้ สรุปถอดออกหมดเลยดีกว่า ตอนแรกว่าจะไม่ถอดแต่มันจะทำงานไม่ถนัดก็ต้องถอดนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นผมไม่ถอดผมก็จะมือเดียวปึ๊บๆเลย แต่นี่คือจะถอดให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับแล้วได้ดู มันก็จะเป็นประมาณนี้ชิ้นส่วนข้างใน อาจจะดูแนวทางนี้ไปแกะไปซ่อมอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ SSD เนี่ยอาจจะไปซ่อมเปลี่ยนพัดลม เพิ่มลงเพิ่มแรมแต่ถ้าเพิ่มแรมตัวนี้ <coughs> ไม่แน่ใจว่าบอร์ดตัวนี้เพิ่มแรมได้ไหม อาจจะเพิ่มได้แต่แรมมันจะอยู่ข้างใต้หรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีบอร์ดบางรุ่นที่เป็นแรมที่เป็นชิปนะครับชิปฝังเลยชิปฝังกับบอร์ดเลยตัวนั้นจะเพิ่มแรมไม่ได้ ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มไม่ได้ ถ้าเน็ตเล่นไม่ได้ หรือว่ารับ Wi-Fi ไม่ได้ก็ต้องมาดูตัวนี้นะครับ ดูตัว wireless นะครับ ตัวการ์ดแลน ถ้าจะเปลี่ยนฐาน BIOS ก็จุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนไอ้ตัวนี้กัน เปลี่ยน ไอ้ฮาร์ดดิสก์นะครับ SSD ของเรา คลิปนี้ผมน่าจะปล่อยยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายแพรที่ต่อพ่วงไปให้ USB ทำงาน USB 2.0 ทีนี้ เราจะถอดนี่น็อต อย่างนี้ขึ้นมาเลย ออกมาแล้วครับ อันนี้เป็นตัวเก่าเป็นตัว Seagate 500 จิกนะครับ ตัวนี้ก็ อ่านเขียนมันจะช้าหน่อยไม่ได้บอกความจุไว้นะครับ ถามว่าตัวนี้ถอดออกมาแล้วเราจะทิ้งหรือว่าไม่มีประโยชน์เลยไหมมันยังมีประโยชน์นะ มันใช้ไปเป็น external นะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์สำรองได้ ซื้อตัว external มาใส่แล้วก็เสียบอารมณ์ก็เหมือนกับแฟลชไดรฟ์ที่มีความจุเยอะๆนะครับ เราก็ไม่ต้องทิ้งเอาไปใช้เป็นตัวเก็บข้อมูลภายนอกได้นะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้ตัวใหม่เข้าไปตัว 500 จิก ใส่เข้าไปนะครับ แน่นเลยนะครับ นี่ ต่อแพรดังเดิม อุปกรณ์ที่ผมใช้ซ่อมในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะไม่ได้มีอะไรมากเลยนะมีแค่ไขควงตัวเดียวเลยนะครับสังเกตดู เพราะว่าผมไม่ได้เอาเครื่องมือมาไขควงตัวเดียวก็ซ่อมได้นะถ้าท่านผู้ชมอยากจะทำก็ อาจจะมีแบบว่า ไปซื้อไขควงมานะครับจากร้านทั่วไปนะครับ ไขควงซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับซ่อมนาฬิกาก็ได้ซ่อมมือถือก็ได้ แล้วก็ใส่ แผ่นคีย์บอร์ดลงไปนะครับ เดี๋ยวเพิ่งขันน็อตก็ได้เดี๋ยวเราลง Windows เสร็จลงเลยเสร็จค่อยขันผมก็จะ test เปิดเครื่องดูก่อน ลองเข้าหน้า BIOS ดูก่อนนะครับว่า โอเคไหม นี่นะครับ เข้าหน้า BIOS ก็กด delete กับ F2 นะครับโอเค เป็นอันใช้ได้นะครับนี่ ที่มันดังติดๆนี่คือเรากดเยอะเกินไปตามจริงกดแค่ 2-3 ครั้งก็มาแล้วนะครับหน้า BIOS ปุ๊บนะครับพอมาอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาตัว boot Windows ก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็น Windows ผมนะ Windows ผมจะลงเป็น 10 นะครับ MBR ก็คือ Legacy นะครับ ทีนี้อันนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันเจอ hard disk หรือยัง เป็น Legacy BIOS Hard disk เจอแล้วนะครับ Hard disk เป็น WD นี่ตรงไหน ตัวนี้แหละเป็น S500G นะครับมันเขียนย่อก็คือตัวนี้แหละ Harddisk ตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปทีนี้ เราจะบูต นะก็คือตอนนี้มันยังมองไม่เห็นแฟลชไดรฟ์นะเพราะเรายังไม่ได้เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปผมก็จะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป พอเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับต้องรี BIOS หนึ่งรอบ รี BIOS แล้วเข้า BIOS ใหม่ โอเค ปุ๊บพอรี BIOS ปุ๊บมันก็จะเจอ USB hard disk เป็นตัว USB flash drive ของเรานะครับเราก็ปรับให้มันมาเป็นบูตหนึ่ง ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ BIOS รุ่นใหม่ๆมันจะปรับง่ายคือกด enter enter ปรับเลยถ้าเป็นรุ่นเก่าต้องปรับ F5 F6 ใช่หรือเปล่าใช่ครับใช่ F5 F6 อย่างนี้เอา F5 F6 ขึ้นนะครับ ก็จะปรับเลยวันนี้นะครับปรับให้มันมาอยู่บนสุดแล้วก็กด F10 F10 ทำบูตไม่ได้ อ่ะ save boot เลยนะครับ กด Enter นะครับ อย่างนี้นะครับ <coughs> อันที่สองปรับเป็นไทยแลนด์ ตัวทีไทยทีไทย ไทยแลนด์ อ๋อกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ นี่ไทยแลนด์ นะครับ อันที่สอง US เลือกเป็น US ตัว U ตัว S อันที่สามเป็นคีย์บอร์ดนะครับ เป็น Input เลือกเป็น US อ้าว US อยู่ไหน เป็น US เฉยๆนะ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อันแรกอังกฤษเป็น United States นะครับ มันจะเป็น language install language to install คือภาษาแรกที่ Windows จะติดตั้งให้เราใช้เป็นภาษาสากลหลักนะ ถ้าอยากเปลี่ยนภาษาไทยหรืออะไรเดี๋ยวค่อยไปทำทีหลัง ค่อยไปหาคลิปอย่างหรือถ้าเอาง่ายๆใครจะเลือกเป็นไทยไปเลยก็ได้นะครับ แต่ของผมจะเลือกเป็นอังกฤษ อันที่สองก็คือเป็น time นะครับ เป็นโซนเวลาก็คือเลือกเป็นไทยแลนด์ อันที่สองโทษทีนะครับ อันที่สองเลือกเป็นไทยแลนด์ อันที่สามเป็น US เป็นคีย์บอร์ด กด install now อย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ กด format หนึ่งครั้ง แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ delete ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้ ผมจะสอนวิธีลงที่มันง่ายที่สุดนะครับ ที่เราไม่ต้องสับสน ไม่ต้องไปแบบว่าแบ่งไดซีแบ่ง system แบ่ง Data อะไรนะครับ ให้เราล้างทุกไดไปเลย อย่างนี้ให้มันเหลือไดว่างๆเปล่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปแบ่งอะไรให้มันยุ่งยาก สาเหตุที่ทำอย่างนี้เพราะว่ามันมีข้อดีหลายอย่าง การลงอย่างนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับ วิธีลงอย่างนี้ เรา สมมติว่าแฟลชไดรฟ์เราทำมาเป็นรูปแบบ UEFI นะครับ External Hard Disk น่ะมันจะ fix Windows ให้เราเป็น UEFI ไปในตัวเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปแบ่งนู่นแบ่งนี่ และ External เรามันเป็น MBR หรือเป็น Legacy Mode แต่แฟลชไดรฟ์ใน Windows เรามันเป็น UEFI น่ะมันจะลงไม่ได้มันนี่ถ้าอธิบายมันจะลึกไปอีกนะครับ ทางที่ดีถ้าเอาแบบง่ายๆเลยเอาแบบที่ผมบอกนะ อันนี้เป็นส่วนตัวของผมนะ ผมจะสอนวิธีที่มันง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็มันดีอีกอย่างหนึ่ง ถามว่าไม่แบ่งอย่างนี้แล้วเข้าไปใน Windows เราเข้าไปแบ่งทีหลังได้นะครับ ไปแบ่งใน Windows มันจะยิ่งแบ่งง่ายกว่านี้นะ เราสามารถกำหนดเลยว่าเราจะเอากี่กิกกี่กิกนะครับ แบ่งครึ่งเลยก็ได้ไปแบ่งใน Windows นะครับ อันนี้เราก็รอไปนะครับ รอมันจนเต็ม 100% ทุกอย่างไปนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รอตัวเครื่องนะครับ install ไปได้ประมาณ 97-98% แล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกพักหนึ่ง พอมันวิ่งเต็มตัวนี้นะครับ มันก็จะบูตต่างๆนะครับ ขึ้นสู่ขั้นตอนหน้าตั้งค่าภาษานะครับ เราจะมารับชมกันอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับแฟลชไดรฟ์ใน Windows เราถอดออกได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ผมถอดแฟลชไดรฟ์ออกเลย พอตัวเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เลือกเป็น Thailand นะครับ ตัวนี้เป็น Region นะครับ เป็นโซนประเทศเลือกเป็น Thailand เพราะว่า เลือก Thailand เวลามันจะได้ auto นะครับ คีย์บอร์ดเลือกเป็น US ถูกแล้ว นะครับ กดใช่ อันนี้กด skip นะครับ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi นี้อาจจะต้องต่อนะครับ ไม่รู้ว่า ใส่รหัสไปเลยนะครับ ใส่รหัส Wi-Fi ไปให้มันเชื่อมต่อ Wi-Fi ไป ถ้าใครใช้ตัวนี้ไม่ได้ เอากด next ไปนะครับ ถ้าใครใช้ Wi-Fi ไม่ได้ต้องหาสายแลนมานะครับ เพราะว่าอะไรผมถึงให้ต่อ Wi-Fi ไปเลย เพราะว่า driver การ์ดจอ driver ทุกอย่างนะครับ ของ Windows 10 10 ขึ้นไปมันจะ auto นะครับ เราไม่ต้องไปหาลงเพิ่ม มันจะ auto detect อันนี้เราก็รอไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอันแรกครับ อันนี้ให้เราตั้งเป็นออฟไลน์นะครับ ตัวนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นออฟไลน์ให้กดอันนี้นะครับ ออฟไลน์ให้เขา แล้วก็กดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อเราตั้งเป็นง่ายๆนะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับ ผมจะตั้งประมาณนี้แหละ เอาตัวใหญ่ดีกว่า A66 นะครับ password นะครับ ถ้าใครจะตั้ง password ก็คือเวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาให้มันต้องการเรียกถาม password ก่อนเข้าใช้งานเครื่องไหม ถ้าใครจะไม่ตั้งนะครับ ถ้าใครจะตั้งก็พิมพ์ไป พิมพ์และจำให้ได้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ตั้งก็กด next ไปเลย ผมจะกด next ไป เพราะพวกนี้มันสามารถตั้งทีหลังได้ในตัว อันนี้กด no นะครับ อันนี้กด accept ครับ ขวามือล่าง ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกนิดนึง พอตัวเครื่องบูตขึ้นมานะครับ ก็เข้าสู่ เดี๋ยวผมก็จะเก็บรายละเอียดลง Word ลง Excel ลงโปรแกรมแต่งรูปอีกนิดนึงนะครับ ตั้งค่าภาษาคีย์บอร์ดแล้วก็จะส่งงานเลยนะครับสำหรับแนวทางการเปลี่ยน SSD นะครับ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอบูตขึ้นก่อนผมก็จะปิดคลิปนะครับ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันในคลิปหน้านะครับผม ลองนำไปประยุกต์พลิกแพลงใช้กันดูนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือ ผมก็ได้ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรที่มันหายุ่งยากอะไรนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่หาง่ายก็คือมีแค่ไขควง1ตัวนะครับ ในการซ่อมการเปลี่ยน บูตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ เอาไอคอนมันมาก่อนนะครับ เพิ่มไอคอน The PC เพิ่ม My Computer อะไรก่อนที่เราคุ้นเคยกัน เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ ผมก็จะไปเก็บงานทีหลัง เพราะว่าถ้าจะปล่อยคลิปเป็นยาวๆไปชั่วโมงมันก็ไม่จบนะครับ ก็โดยรวมแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ การเปลี่ยน SSD นะครับ พร้อมลง Windows อันนี้มันจะเป็นการเอาไอคอนมานะครับ เอาไอคอนไปไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปอย่างนี้ ไอคอน เหลือก็เหลือเปลี่ยนภาษาอีกนิดหน่อยก็ส่งงานแล้วนะครับ เปลี่ยนภาษาลง Google Chrome ลง Firefox ลง โปรแกรมพิมพ์งานนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ภาษา เดี๋ยวก่อนปิดคลิปผมจะทดสอบบูตให้ดูว่ามันเร็วเห็นผลไหมสิ่งที่เราเสียเงินเปลี่ยนเข้าไปนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เห็นแบบจนกระทั่งแบบกระพริบตาแล้วมันจะเร็วอะไรเลยนะครับ แต่มันก็ดีกว่าเดิม มันดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ THAI ไทย อันนี้ก็เพิ่มภาษาไทยเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันพิมพ์คีย์บอร์ดไทยได้ นี่กด install อันนี้กด
โอเคครับ หลังจากผมได้ทำการ ประกอบเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ตอนเข้า Word เข้า Excel ดูนะครับ ว่ามันจะเร็วไหมเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเปิดเครื่องเลยนะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องไปแล้วนะครับ ตอนนี้ มันจะต่างจากฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมแน่นอนนะครับ ต่างแบบเห็นได้ชัดพอสมควรเลยนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา test เข้า Word กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิก Word เห็นไหมครับ เร็วแบบคลิกปุ๊บไม่เกิน3วิ Word ขึ้นเลยนะครับ เวลาปิด เร็วมันก็เร็วนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าจะแค่พิมพ์งานท่องเบราว์เซอร์ท่องเว็บดู YouTube ดูหนังฟังเพลงอะไรคือเราอัพ SSD ก็อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องแรมนะครับ ตัวนี้แค่พิมพ์งานแรมมัน run ไม่ถึง3จิกแน่นอนนะครับ เวลาปิดเวลาเปิดนะครับ เร็วนะครับ เร็วแน่นอน เราก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าเจ้าของเครื่องใช้งานประเภทไหน ไม่ใช่ว่าเล่นเกมเอาไปอัพ SSD อย่างเดียวนะครับ ถ้าเล่นเกมต้องอัพแรมคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องดูขนาดการ์ดจอด้วยว่า ไหวกับเกมนั้นๆไหมนะครับ แต่ถ้าท่องเว็บท่องอะไรก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบปิดเครื่องให้ดู โอ เค เวลาเข้าเบราว์เซอร์เข้า Google ก็เร็วนะครับ ไม่ช้าไม่หน่วง ปิดแล้วนะครับ เร็วจัดเลยนะครับ รอบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม